อืมพาไปดูเรือนกล้วยไม้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วตัดกล้วยไม้ แพงๆไม่มีครับพอเลี้ยงแล้วเดี๋ยวตายเสียได้ตังค์ครับ ดูไว้ไปก่อน ดูไว้กับช้างไปก่อนเห็นไหมครับ เกือบเต็มแล้วครับ รอไปขโมยเข้ามาอีกครับ นี่ครับเรือนกล้วยไม้ครับ ช่องนี้จะโป่งครับให้แสงลงโดนหางช้างครับ นี่หางช้างครับเขียวนะครับ นี่ช่องนี้ก็โป่งนะครับ ให้บอลโตขึ้นครับ นี่ครับเดี๋ยวช่องนี้ครับช่องนี้ยังยังยังไม่มีกล้วยไม้ครับเดี๋ยวรอไปขโมยเขาก่อนครับ รอสักครู่นะครับ อาจจะไปขโมยของพระนิยมก็ได้ครับ นี่ครับเรือนกล้วยไม้ครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับอืม นะครับมีออกดอกบ้างแล้ว นี่นี่อันนี้ อันอันนี้อันนี้ดอกหอมมากครับใช้ได้ นี่ครับอันนี้เพลินพิษครับเพลินพิษ ดอกหอมเหมือนลิลลี่เลยครับหอมมาก นะครับ ดูแบบได้ครับใครมาดูแบบดูแบบได้ครับ แต่คงจะไม่ไม่ไปทำให้นะครับ เห็นไหมครับ อืม